สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Yoshi เกม ทีวีเองกัก ทุย สวัสดีค่ะคิปปุริเองทุย สวัสดีครับนี่คือรายการ Yoshi เกมทีวีนั่นเองนะครับอยู่กับผมนาย Yoshi มา ต่อ part ที่แล้วก็เลยนะครับ เอ๊ะอะไรเนี่ยโน้ตเฮียอะไรอุ้ยลูกกระสุนเยี่ยม อ๋อ เท่าที่ผมรู้นะเหมือนชาวบ้านจะรู้ว่าเราจะมาที่นี่ก็เลยเตรียมการอะไรไว้ก่อนมั้ง โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเหนื่อย ไปกันต่อเลยนะครับ ตรงนี้ผมไม่ อยากเรียเหรียญนะ อ้าวไอ้เหี้ยขอโทษครับผมผิดไปแล้วมาอย่าโดนสตีน รถแรกแจกตีนไอ้สัตว์ แจกปืน อุ้ยแบะครับเอ้ย ยิงไปเลยเหี้ยไหน ไม่ต้องห่วงข้างหน้ามันมีดรอปให้นะครับ แล้วสำหรับใครที่กลัวว่าลูกกระสุนจะหมด เอาหลบบริษัท ต้นตีนไปแดกขอนั้นหนึ่งขอนั้นหนึ่ง เรียบร้อยเดี๋ยวทั้งหมู่บ้านก็จะแห่มากันเลยครับ หาพ่อมึงไอสัตว์นิดมา เอาทำเฮียอะไร เอา เป็นเฮียอะไรมึง ดูกูปาระเบิดแม่งเลยเอาควยเลย <laughs> ไม่ตายโคตรอึดอะวัวแดกมีด โอ้ยไม่เอาเสียเวลาแบนต่อเหอะนะ ตรงนี้ก็อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงสร้อยเราต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เอาสร้อยถ้าสร้อยโดนขี้เมื่อไหร่สร้อยจะเสียราคาเหลือ 3,000 บาทนั่นเองนะครับ อี โอ๊ย แม่รายการกูจากแบบแคทเกมเริ่มแบบน่ารักขี้คูขี้คูแล้ว ไอ้เหี้ยถอยหลังเดสัตว์ แม่ เอาหลบหลบหลบหาพ่อมึงเหรอ รถแรกแจกอ้าว จะได้ ไรเดอร์คลิกใส่แม่งขนาด หลังไปอ่ะเฮ้ยไม่ต้องกลัวนะครับลูกกระสุนจะหมดยิงแม่งไปเหอะเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวมันก็มี drop ให้ครับไม่ต้องกลัว ไป อุ้ยเหี้ยอุ้ยไอสัตว์โดนกูด้วยมา ไรเดอร์คลิกแหม โดนตีนเข้าไปอร่อยเลยมึง อุ้ยสไปเนลโอ้เยดโด ยิงไข่แม่ง ไอสัตว์ควายมันแข็งจังวะ อ่ะตายดิ อ๋อเก็บ ตรงนี้ก็จะเจอลุงครับเนี่ยครับคนขยันครับขยัน แหม รถแรกแจกตีนไรเดอร์คลิกยิงเข้าเงาตูด ยิงง่ามตูดแม่งเอาไอ้เหี้ยโดนหัวไปแล้ว ไม่ drop ไอสัตว์ตรงนี้ลูกกระสุนปืนกูจำได้ เยี่ยมไปต่อเลยนะครับ ไอ้เหี้ยอยากเล่น Resident แล้วอยากกินไอ้เหี้ยนี่วะ ตรงนี้ครับ มาจะยิง โมแบบไม่อยากให้เสียเวลานะไปเร็วๆกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้กูก็เสียวเหมือนกันว่าจะกดปุ่มทันหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยเสียวนะไอ้เหี้ย ถ้าตายก็ แบบ กูร้องเลย ถามว่ากลัวไหมตอนนี้มือกูอยู่ที่ปุ่ม Enter แล้วสัตว์ เอ้ยเอ้ย เอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยเกียร์มา ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยรอดด้วยสัตว์แหม่ปุ่มพัง ช่างแม่ไปกันต่อเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ยิง นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะไปลงทาง Facebook กับ YouTube นั่นเองนะครับ อุ๊ยไอสัตว์อุ้ยแหมตรงนี้เราต้อง ยิงระเบิดตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อให้พี่ตรงนู้นเขาตาย ตายไอ้เหี้ย Leon มือสั่นหาพ่อมึงเหรอแหมทีเวลาชักว่าวไม่สั่นไอ้สัตว์ เอ้ากูมาซะขนาดนี้ไม่ปาระเบิดหน่อยแล้ว ไอ้เหี้ยเฮ้ยโยนระเบิดไม้สัตว์อะ ไม่โยนอะแอะแอะแอะ ไอ้เหี้ยมือสั่นอ้าวเอา reload ขอโทษทีฮะ รถแรกแจกปืนฮะเอ้ยเหี้ย ปาระเบิดมาดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพ่อมเอ้ย ปาไม้สัตว์ ระเบิดระเบิด เอ้า เอ็นตาขึ้นไหนสัตว์กูไปละ ทำไมใครมาเฮ้อเฮ้อเหี้ยอะไรอุ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ อุ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนตีนมาหาพ่อมึง ระเบิดไปซะไอ้สัตว์ ไอ้พ่อมึง โอ้โหไอ้เหี้ยปาระเบิดโดนตัวเองไอ้สัตว์อุ้ยพ่อมึงปั๊มมาไอ้เหี้ยไอ้เคนตอม ตรงนี้ก็โหน่าจะยากอยู่นะ ไอ้เหี้ยนี่มันก็ปาจังเลยสัตว์พ่อมึงตายไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอกูมาก่อนปาหาพ่อมึงเหรอ ไอ้เหี้ยกูเข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยอย่าจุดไอ้พ่อมึงเอ้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอสัตว์ จินมาเอ้ย อย่าเข้ามา เรียบร้อยไอ้เหี้ยเทตะเคิล อุ้ยกูรอดมาได้ไงวะไอสัตว์แม่งโคตรแม่ใบเหี้ยโอ้โหยแม่งโคตรแม่ใบสัตว์ แม่งต่อ reload นะครับตัวนี้อาจจะมีของ ไม่มีไอ้เหี้ย โอ้ยเหนื่อยนะครับเล่น แบบนี้ เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนมาคุยมาเล่นกันอะไรประมาณนั้นนะเขาชื่อบาสคุงนะฮะคุณบาสคุงบาสคุงบาสคุงอะนะเขาไม่มี channel มีกูอยู่คนเดียวนี่แหละ cast เกมไอ้เหี้ยตรงนี้ครับกด แล้วก็จะมา combine กัน นี่ combine แล้วก็ดู ยังขาดอีก2สีนะฮะก็ช่างแม่งไปกันต่อ ผมกล่าวว่าจะ cast แค่นี้แหละไอ้เหี้ยเหนื่อยละวันนี้กูว่าเหนื่อยแล้วสัส โอ้ย ไปเลยไม่ต้อง save ตรงนี้ เฮ้ยเหี้ยอะไรปังปังวะ เฮ้ย อันนี้คือผมไม่ได้เล่นเองนะครับคือมีคนเขามาลงเกมแล้วมันก็มี save ให้อยู่แล้ว อันนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะอันนี้มาเล่นครั้งแรกเพราะเขาเพิ่งลงเกมให้เมื่อตะกี้นี้ ไอ้เหี้ยผสมยา ไม่ยาเอ้ยไม่ต้องผสมจังแม่ อ่ะ ก็ ผมก็อาจจะไม่ได้เซียนอะไรมากมายนะ เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งแค่ลองเล่นเลยใครมาปังปังอ๋อไอ้เหี้ยนี่เองมา เฮ้ยมาเปิดประตู ผมอาจจะแปลไม่เก่งนะครับ ก็ สุ่มๆเอาดูเพราะมันไม่มีซับไตเติลก็เลยไม่รู้ว่ามันพูดอะไรกัน
Ah, a little rough, don't you think?
ไม่รุนแรงไปหน่อยเหรอ
<sighs> You're not like them?
มึงไม่เป็นแบบมันใช่ไหม
No.
ไม่
You?
มึงล่ะ อ๋อ อ๋อเมื่อเพิ่ง
Okay,
เอ้ยช่างมัน
I have only one very important question.
โอเค ฉันมีเรื่องสำคัญ จะ
You got a smoke?
ถาม ดูบุหรี่เปล่าฉันกินหมาฝรั่ง
Got gum.
นะ โหยเหี้ยอุ้ยใครเนี่ยพี่บุ้ม
Perfect.
เยี่ยมเลยเหี้ย
The big cheese.
หัวหน้าหมู่บ้าน
What?
ฮะอะไร น้อย Leon จะโชว์เท่ครับไรเดอร์คิกคิก เยี่ยโอ้โหไม่เป็นไรหรอกแล้วก็โยนเป็นของเล่นราคาถูกไอ้เหี้ย อ๋อหลับเลยมึง <laughs> ห้าไว้สัสก็ขอบคุณที่ชมมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับขอบคุณครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมไลค์ subscribe ด้วยนะครับ